มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ชีวิตติดครัวขอเสนอเมนูตำถาดปูปลาร้าที่รสชาติเนี่ยอีสานแท้แน่นอน ใครเป็นคอส้มตำเจ๊บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เครื่องแน่นๆทั้งไข่เค็ม หมูต้มปลาทูทอด โอ้ยแค่พูดก็อยากแล้ว มาเตรียมจดสูตรเราไปเริ่มกันเลย มาขั้นตอนแรก ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ใส่รากผักชี กระเทียม ซุปก้อน พริกไทยเม็ด เมื่อซุปก้อนละลายก็ใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย จากนั้นเมื่อซุปเริ่มเดือดก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใส่หมู3ชั้นลงไป ชอบมากก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ คนให้หมูสุกทั่วกัน คนไปเรื่อยๆจนเดือดดีค่ะ ย้ำนะคะว่าหมูเนี่ยต้องสุกนะทุกคน ต้มไปเรื่อยๆประมาณ 30 นาที เมื่อหมูสุกก็ยกออก ต่อไปก็เตรียมกระทะสำหรับทอด เทน้ำมันลงไป นำปลาทูลงไปทอด ทอดให้มีสีเหลืองและกรอบ เอาให้น่าทานเลยนะ พลิกปลาทูอีกด้านเพื่อความสุกที่ทั่วถึงกันค่ะ สีเหลืองน่าทานมากค่ะทุกคน เมื่อสุกแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปก็เตรียมครก ใส่กระเทียมลงไป โขลกให้กระเทียมแหลกละเอียดดีนะ ใส่พริกแดงลงไปค่ะ แล้วก็ตำอีกครั้ง ตำไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ แล้วตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ไม่ต้องแหลกมากนะ ต่อไปก็บีบน้ำมะนาว เพิ่มความเปรี้ยวกันสักหน่อย ใส่ปลาร้าเพิ่มความนัว ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ใส่ปูนาลงไปสักหน่อยนะ แกะแยกส่วนออก ตามด้วยมะละกอ แครอท แล้วตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้ทั้งเครื่องและน้ำเนี่ยเข้ากันดีค่ะ ทั้งสีสันและกลิ่น คือยั่วน้ำลายเจมาก กลิ่นก็หอมไม่ไหว จากนั้นก็ตักใส่ถาดที่เตรียมเครื่องไว้ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนูตำถาดปูปลาร้า เครื่องแน่นสุดๆ หอมกลิ่นปลาร้ามาก ยั่วน้ำลายเวอร์ ทั้งลงตัวและครบรสสุดๆค่ะ ถ้าทำขายเจว่าคนเข้าร้านชัวร์ๆแน่นอน เพราะมันน่ากินไม่ไหวแล้ว ทั้งแซ่บทั้งนัว ดีงาม อย่ารอช้าค่ะทุกคน กดแชร์แล้วไปลองทำตามกันได้นะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ